ตอกย้ำข่าวลือ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อาจมีราคาแพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max iPhone 15 Series อาจรองรับชาร์จไวเพิ่มขึ้นทั้งสายและ MagSafe สูงสุด สี่สิบ วัตต์ แผ่วแล้วแผ่วอีก ล่าสุดแอป Threads ของ Meta มียอดการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อัปเดตข่าว iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จากสื่อนอกวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นักข่าวจาก Bloomberg รายงานว่า Apple กำลังพิจารณาขึ้นราคา iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งหมายความว่าราคาเปิดตัวอาจจะแพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max แต่ข่าวดีก็คือ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ยังคงตรึงราคาเดิม แหล่งข่าวไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ แต่มีแนวโน้มที่จะแพงกว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ซึ่งมีราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐตามลำดับ Apple ถูกอ้างว่าตั้งเป้ายอดจัดส่ง iPhone 15 Series ประมาณ แปดสิบห้า ล้านเครื่องภายในปีนี้ ซึ่งเป็นจำนวนพอๆกับ iPhone 14 Series แต่จะมีรายได้มากกว่าปีก่อนด้วยการขึ้นราคา iPhone 15 และ iPhone 15 Pro Max iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลือว่าจะเปลี่ยนวัสดุตัวเครื่องจาก Stainless Steel มาใช้เป็นไทเทเนียม ได้รับชิปรุ่นใหม่ เอ สิบเจ็ด ที่ใช้กระบวนการผลิต สาม นาโนเมตร มีการเปลี่ยนปุ่มสวิตช์ปิดเสียง ซึ่งทั้งหมดมีส่วนทำให้ราคาขายปลีกถูกปรับขึ้น โดยเฉพาะ iPhone 15 Pro Max ที่อาจได้รับการปรับปรุงกล้อง telephoto เพื่อเพิ่มระยะการซูมออปติคัล สำหรับ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนบนจอแสดงผล ซึ่งจะถูกลบรอยบากและเปลี่ยนมาเป็น Dynamic Island เหมือนรุ่น Pro นอกจากนี้ iPhone 15 Series ทั้ง สี่ รุ่น ยังถูกลือว่าจะเป็นรุ่นแรกของ Apple ที่เปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac iPhone 15 Series อาจรองรับชาร์จไวเพิ่มขึ้นทั้งสายและ MagSafe สูงสุด สี่สิบ วัตต์ แม้ Apple จะไม่ได้โปรโมทความเร็วในการชาร์จของ iPhone เป็นตัวเลขนัก แต่ในทุกๆปีก็มีการเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ อย่าง iPhone 14 Pro Max ก็รองรับได้เร็วระดับ สามสิบ วัตต์ให้แล้ว ล่าสุดมีรายงานว่า iPhone 15 Series อาจรองรับความเร็วในการชาร์จเพิ่มอีกทั้งแบบสายและ MagSafe เลยครับ โดย Tipster at อาร์ จี คาว เอส ออกมาตอบคอมเมนต์ที่ถูกถามถึงเรื่องระบบชาร์จไวของ iPhone 15 ว่าจะเร็วขึ้นไหม ว่าความเร็วการชาร์จแบบสายเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ วัตต์ จากเดิม สามสิบ วัตต์ และ MagSafe เร็วขึ้นเป็น ยี่สิบ วัตต์ จากเดิม สิบห้า วัตต์เลยด้วย ซึ่งข้อมูลนี้ก็ต่อเนื่องมาจากรายงานที่ว่า iPhone 15 นั้นจะเปลี่ยนใช้แบตเตอรี่แบบเรียงซ้อนใหม่ stack แบตเตอรี่ และพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นั่นเองครับ ทั้งนี้ Tipster ยังไม่ยืนยันว่าความเร็วนี้จะเริ่มใช้บน iPhone 15 เลยไหม หรืออาจไปใช้จริงตอน iPhone 16 เลยก็เป็นได้ ตามความเห็นของเราการที่ Apple เพิ่มความเร็วในการชาร์จเพิ่มขึ้น ก็น่าจะส่งผลดี เพราะจากรายงานก่อนหน้านี้ iPhone 15 ทั้ง สี่ รุ่นมีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่ขึ้นมาพอสมควร หากยังชาร์จเท่าเดิมก็เกรงว่าจะทำเอาผู้ใช้รอกันนานไปหน่อยเนาะ ที่มา Gizmochina ล่าสุดแอป Threads ของ Meta มียอดการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แอป Threads ของ Meta เปิดตัวมาด้วยความร้อนแรงจนสามารถมียอดผู้ใช้งานสูงสุดมากกว่า สิบ ล้านบัญชีภายใน สี่ วันเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าความร้อนแรงในช่วง สี่ วันแรกจะแผ่วลงไปมาก เพราะล่าสุด Threads มียอดการมีส่วนร่วมลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว บริษัทวิเคราะห์ SimilarWeb เผยค่าเฉลี่ยการใช้ Threads บน Android และ iOS ลดน้อยลงจาก สิบเก้า นาทีเหลือเพียง สี่ นาทีเท่านั้น โดยเมื่อเทียบกับ Twitter มียอดผู้ใช้งานรายวันราว สองร้อย ล้านคน และมีระยะเวลาการใช้งานเฉลี่ยที่ครึ่งชั่วโมงก็ยังดูห่างไกลกันไม่น้อย อย่างไรก็ตาม มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ ของ Meta กล่าวว่า ยอดการเติบโตของ Threads ในช่วงแรกสูงกว่าที่คาดการไปมาก และในปีนี้บริษัทจะโฟกัสไปที่การปรับปรุงพื้นฐานของแพลตฟอร์ม และรักษาฐานผู้ใช้งานเป็นหลักที่มา TechSpot Mac Mini และ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะเปิดตัวในปีหน้า มาพร้อมชิป เอ็ม สาม Apple วางแผนเปิดตัว MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว และ Mac Mini ที่มาพร้อมชิป เอ็ม สาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ อ้างอิงจากรายงานล่าสุดของ Mark Gurman จากสำนักข่าว Bloomberg นักข่าวคนดังอ้างว่า Mac Mini ยังไม่ได้พัฒนาไปไกลมากนัก จึงไม่คาดหวังว่าจะได้รับการเปิดตัวในเร็วๆนี้ อย่างเร็วที่สุดอาจจะมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นจึงไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Mac รุ่นแรกๆ ที่มาพร้อมชิป เอ็ม สาม MacBook Pro รุ่นแรกที่มาพร้อมกับชิป เอ็ม สาม ทั้งรุ่น สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว ก็จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มแรกเช่นกัน โดยนักข่าวจาก Bloomberg คาดว่าจะได้รับการเปิดตัวอย่างช้าที่สุดในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมชิป เอ็ม สาม Pro และ เอ็ม สาม Max Mark Gurman มองว่า Apple ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอัปเกรด Mac Mini หรือออกรุ่นใหม่ทุกๆปี แต่ MacBook Pro เป็นผลิตภัณฑ์ระดับ High-end ที่มีแผนอัปเกรดทุกๆ สี่ถึงห้า ไตรมาส สำหรับ Mac กลุ่มแรกที่ใช้ชิป เอ็ม สาม คาดว่าจะประกอบด้วย MacBook Pro สิบสาม นิ้ว MacBook Air สิบสาม นิ้ว และ iMac ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่งคาดว่า Apple จะเปิดตัวภายในเดือนตุลาคมนี้ ที่มา MacRumors สนิกเกอร์ของ Apple ถูกนำออกมาจำหน่ายในราคาราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ผลิตภัณฑ์เก่าของ Apple กลายเป็นของสะสมที่หายากและมีมูลค่าสูง โดยเฉพาะ iPhone รุ่นแรกที่ยังไม่เคยแกะกล่องมาก่อน มีคนให้ราคาถึง หกจุดหก ล้านบาท และคอมพิวเตอร์ Apple One ที่สร้างด้วยมือของ Steve Jobs และ Steve Wozniak มีคนสู้ราคาถึง สิบห้า ล้านบาท จึงไม่แปลกใจเลยที่สนิกเกอร์ของ Apple จะถูกนำออกมาวางจำหน่ายในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท สนิกเกอร์ของ Apple ถูกนำออกมาจำหน่ายบนเว็บไซต์ซึ่งมีเพียงคู่เดียวขนาด สิบจุดห้า ยู เอส และมีสภาพค่อนข้างใหม่ แขวนป้ายราคาที่ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ความจริงแล้ว Apple ไม่เคยผลิตสนิกเกอร์ออกมาวางจำหน่ายให้ผู้บริโภคทั่วไป แต่ถูกผลิตออกมาเพื่อมอบให้พนักงานของ Apple Computer ในช่วงยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส และเคยนำมาแจกเพียงครั้งเดียวที่งาน National Sales Conference ในช่วงกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ เอส ทำให้กลายเป็นของหายากในปัจจุบัน ทั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบ สนิกเกอร์ของ Apple ที่มีสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว เคยขายได้จากการประมูลในราคา เก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ที่มา Apple Insider Apple ค้านแนวคิดให้รัฐเข้าถึงข้อความเข้ารหัสได้ในสหราชอาณาจักร บอกอาจปิด iMessage และ FaceTime ที่นั่นไปเลย สหราชอาณาจักรมีแผนปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจในการสอบสวน โดยการเปลี่ยนแปลงหนึ่งคือ หากมีอัปเดตในบริการรับส่งข้อความออนไลน์ ต้องผ่านการตรวจสอบและอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องก่อน ตลอดจนต้องมีช่องทางให้เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบข้อความที่เข้ารหัส เอ็น ทู เอ็น หากมีการร้องขอ อย่างไรก็ตามในระหว่างการเปิดรับความคิดเห็นจากฝั่งผู้ให้บริการ Apple เป็นหนึ่งในบริษัทที่คัดค้านร่างกฎหมายนี้ โดยบอกว่าหากต้องทำฟีเจอร์นี้ตามที่สหราชอาณาจักรร้องขอ จะทำให้เกิดช่องโหว่ที่กระทบกับผู้ใช้งานประเทศอื่นทั่วโลก การอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเรื่องเปิดเผยไม่สามารถทำเป็นความลับได้ จึงไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าว และหากกฎหมายนี้มีผลจริง Apple อาจเลือกปิดบริการ iMessage และ FaceTime ในประเทศไปเลย ข้อเสนอนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณา โดยฝั่งกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษบอกว่ากฎหมายนี้ออกมาเพื่อป้องกันอาชญากรรมการล่วงละเมิดเด็ก ตลอดจนปัญหาการก่อการร้ายที่มา บี บี ซี และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ